มิตรดีมีค่ามากกว่าทรัพย์ อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตร โอวาทธรรมของหลวงพ่อจรัญ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของการงานก่อน เดี๋ยวเราจะแบ่งการงานเป็น2ส่วนเลยนะ การงานที่งานใหม่นะ กับงานประจำเดิมที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับ เอาพูดถึงในเรื่องของงานประจำเดิมที่ทำอยู่ปัจจุบันก่อน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนของเรือนชะตาไปตกในตำแหน่งเป็นประนะ พอไปตกในตำแหน่งเป็นประเนี่ย ก็แปลว่า เราเองนะ ต้องโทษตัวเองด้วยนะ ว่าเวลาจะทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้ ตามที่คิดตามที่คาดหวังเอาไว้ นะ อันนี้คือส่วนหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่าใจมันห่อเหี่ยวก็ได้นะ เหมือนอยากจะทำงานแต่มันไม่ได้เข้าฝักเข้าฟอร์ม ก็เลยขาดความมั่นใจนะ ในการที่จะลงมือทำอะไรออกไป บางครั้งกล้ากล้ากลัวกลัวคิดจะทำแต่ก็ไม่ทำเพราะกลัวว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันจะดีไหมนะ อารมณ์ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน เพราะนั้นสิ่งที่มาแก้ไขนะ คืออะไรล่ะ คือสตินะ คือการขวนขวายก็ได้นะ ขวนขวายความรู้ให้มันมากขึ้น พอมีความรู้นะ มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องต่างๆมากขึ้นมาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็กำลังใจมันก็จะกลับมาเอง ถามว่ากลับมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ไหมล่ะ ตอบว่าไม่นะ กำลังใจไม่ได้กลับมาในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอน แต่จะกลับมาแน่ๆนะ ในเดือนอื่นๆนะ ในเดือนถัดไปอย่างธันวาเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นดาวดีๆกลับเข้ามาแล้ว ทีนี้ระหว่างที่ดาวเจ้าเรือนตัวเราเนี่ยนะ โคจรในจุดไม่มั่นใจเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรล่ะ อย่างที่บอกไง ไปหาความรู้เพิ่มเติม พอความรู้เพิ่มเติมเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์นะ มันก็จะ มีความรู้แล้ว มันจะเด็ดเดี่ยวแล้ว มันจะกลับมากล้าแล้วไงนะครับ แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ย ไม่ใช่รู้ธรรมดาแล้วนะ ครั้งนี้จะรู้ลึกรู้จริงนะครับ เขาเรียกว่า จับทางถูกนะ เจาะประเด็นได้กับสิ่งที่ตัวเองนั้นจะทำนะครับ คราวนี้แหละนะ อะไรก็จะมาแกร่งสู้ตัวพิจิกไม่ได้ แต่ว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นช่วงจังหวะ ที่เราจะต้องใช้ความพยายาม ในการหาความรู้เพิ่มเติมเป็นพิเศษ ถามว่าจะมีใครมาช่วยไหมล่ะเดือนนี้นะ ไม่มีนะ ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยแหละ จะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง แล้วจะประสบความสำเร็จนะที่ดีได้นะครับ ในอนาคต ดังนั้นเดือนพฤศจิกายนไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดหนึ่ง ทีนี้เกณฑ์ดาวในลักษณะแบบนี้ทำงานที่เก่านะก็เหนื่อยก็ถูกกดดันก็ถูกบีบคั้นนะจากทีมงานจากคนโดยรอบ ถ้าไปที่ใหม่ล่ะ ถ้าไปที่ใหม่ถามว่ามีโอกาสดีไหมพูดถึงในแง่ของโอกาสดีก่อนนะ ก็ต้องตอบว่ายังเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ นะเป็นช่วงจังหวะที่สามารถร่อนใบสมัครนะครับแล้วจะได้รับเลือกนะไม่ว่าจะเป็นเรียกสัมภาษณ์เรียกมาเซ็นเอกสารเรียกทำสัญญานะข้อดีมันมีเข้ามาไงนะครับเพราะอะไรเพราะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ มาให้ความเมตตาเอ็นดูนะ เห็นอยู่แล้วแหละเวลาเราไป present งานเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเก่งนะครับรู้สึกว่าจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของโอกาสนะครับในการสมัครงานใหม่ในการเปลี่ยนแปลงนะสถานที่ทำงานใหม่ๆยังมีเข้ามาอยู่นะยังโดดเด่นอยู่แต่พอเข้าไปทำสักระยะหนึ่ง นะก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมตอนแรกเนี่ยนะ หัวหน้างานเรานะครับหัวหน้างานเราเนี่ยเหมือนจะเข้ามาทำงานเป็นทีมทำไมพอเข้าไปปุ๊บรู้สึกปล่อยวางนะให้รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเนี่ยนะทำไมเราต้องสู้คนเดียวลุยคนเดียวนะเพราะอารมณ์ของเนื้อดาวไง ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเพราะนั้นเป็นช่วงพิสูจน์ฝีมือนะเป็นช่วงลุยเดี่ยวเป็นช่วงหาความรู้ต่างๆเพิ่มเติม ให้กับดวงชะตานะครับเพราะนั้นใครที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะเนื้องานเดิมก็ตามเนื้องานใหม่ก็ตามนะลุยนะหาความรู้เป็นช่วงเดือนเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วมันจะได้ดีในอนาคตนะครับเขาเรียกว่าเหนื่อยแบบมีจุดนะมีจุดสิ้นสุดมีปลายทาง ให้ได้เห็นผลสำเร็จซึ่งมันจะเห็นเร็วด้วยนะไม่ได้เห็นแบบเขาเรียกว่าไกลๆนะไม่ได้เห็นในระยะยาวๆพิจิกจึงเป็นเดือนที่จะต้องนะลุยเต็มที่นะสู้เต็มที่เดือนนี้เหนื่อยแบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เข้ามาเนี่ย รุ่งเรืองนะครับพิจิกจะถึงขั้นรุ่งเรืองมากนะ ถือว่านะเกณฑ์การงานเนี่ยนะ ดีในเรื่องงานใหม่นะแต่พอทำไปนะมันจะเป็นงานเดิมแล้วถูกไหมมันก็จะเหนื่อยแบบในอารมณ์เดิมๆนะหัวหน้างานกับพิจิกนะก็อย่างที่กล่าวไปว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาดีนะครับแต่ไม่ใช่เดือนนี้นะกลับมาช่วยเหลือเต็มที่แต่ไม่ใช่เดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่ได้รับความกดดันมากกว่านะเอาปัญหามาสู่เรานะให้เราแก้ไขเฉพาะหน้านะครับ ความปวดหัวล่ะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะสมัครงานใหม่รับรองนะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้งานใหม่ สุขภาพล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเดือนนี้จะเครียดนิดหนึ่งนะครับเครียดนิดหนึ่งปวดหัวมากขึ้นนะกดดันมากขึ้นไงก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเนื่องจากความเครียดของเรานั่นแหละทำร้ายตัวเราเองนะครับในเรื่องของสุขภาพจะต้อง ปล่อยวางแล้วกันนะปล่อยวางไป นะแล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็จะกลับมาพลิกฟื้นดีขึ้นมานั่นเอง การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเงินเนี่ย ก็ต้องบอกว่านะครับถ้าใครนะยิ่งกลุ่มทำการค้าทำการตลาดเนี่ยนะ เดือนนี้นะถ้าเราลุยเต็มที่ยังไงการเงินเราดีแน่ มันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ดาวมันก็อ่านมาให้เป็นธรรมชาติไงนะว่าถ้าเราลุยเต็มที่เหนื่อยเต็มที่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำนะอย่างดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งมาเป็นมหาจักรนะครับในภพการเงินของตัวเรานะ ถ้าเราทำงานเนี่ยไปหุ้นกับใคร ไปร่วมงานกับใครเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรหุ้นส่วนเรานะสามารถหาผลประโยชน์มาเอาช่องทางดีๆกลับเข้ามาให้กับตัวเราได้ นะสร้างกำไรกลับเข้ามาให้กับตัวเราได้ นะอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราไปหุ้นกับใครทำธุรกิจกับใครเนี่ยตัวเองไปเป็นประถูกไหมไปเป็นจุดบกพร่องมีจุดบกพร่องเดี๋ยวป่วยบ้างเดี๋ยวเครียดบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างแต่กลับกลายว่ามีหุ้นส่วนนะเขาสามารถทำงานได้อยู่แล้วเขาสามารถทำงานแทนเรานะ เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์พลิกวิกฤตกลับมาเป็นโอกาสแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นนะได้มาเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับได้มาเป็นผลกำไรก้อนใหญ่นะแต่ได้มาจากการที่มี คนอื่นเข้ามาช่วยเหลืออย่างนี้นะครับจากหุ้นส่วนเราเนี่ยถ้าทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่า คนที่ทำงานคู่กันนะเขาก็หรือแผนกที่ทำงานร่วมกันเนี่ย สร้างผลงานดีๆนะ เขาก็ได้ผลงานดีไปเราก็ได้ผลงานดีๆกลับเข้ามาอีกแบบนี้ไงมันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นเดือนที่ถึงแม้ว่าตัวเองจะเหนื่อยเต็มที่แต่ก็มีตัวหุ้นส่วนเนี่ยนะเข้ามาช่วยเหลือนะ ทำให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนะกลับมาเป็นเงินนะกลับมาเป็นกำไรที่ดีได้นั่นเองแต่ถ้าจะไปหุ้นกับใครไปร่วมงานกับใครไปร่วมมือกับใครในเดือนนี้ทำได้ไหมล่ะก็ต้องบอกว่าระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าการลงทุนอะไรลงไปเนี่ยถ้าเราลงเงิน ก้อนใหญ่กลับไปเนี่ยนะ มันต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนไงนะครับ เพราะดาวเจ้าเรือนของเราเนี่ยนะยังได้ตำแหน่งไม่เด่นมากนักถ้าไปเชื่อหุ้นส่วนทั้งหมดนะเขาก็ชวนเราลงทุนนะเยอะไงแล้วก็หมดเงินเยอะเลยนะมันจะกลับกันแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสู้ด้วยตัวของตัวเองนะจะถือว่าโดดเด่นกว่านะครับ ความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับก็มองว่านะ ถือว่าถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะจะทายไปในทางบวกนะครับก็เรียกว่า ความรักความสัมพันธ์นั้น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับให้ความสดชื่นกันนะครับเข้ามาด้วยนะเรื่องความรักความสัมพันธ์จึงทายไปในทางบวกแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคบกันนะใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปลงลึกมากนะครับใช้ให้เวลานั่นแหละเป็นตัวดูกันไปยาวๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและก็ตัวผมด้วย ในช่อง Facebook อะครับ ผมได้ทำดวงรายวันนะ ชี้เป็นเรื่องๆไปก็ลองเข้าไปติดตามนะถ้าท่านใด นะครับสนใจผูกชะตาดูดวงเนี่ยก็ add LINE ID กันเข้ามาได้ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็น ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยปราศจากทุกภัยตลอดทั้งปี 2564 นี้ครับ